คือแบบตำนานมากฉันกินมาหน่อย นี่ เอ๊ะ ก็พริกป่น ก็น้ำตาล นิด น้ำจิ้มของเรา ซอส ก็อันนี้ อันนั้นขนมจีบปูกูพูดถูกป่าวะอันนี้เป็นสาหร่ายหอมกุ้ง เนี่ย อร่อย ได้มาแล้ว ก็จะเอามาจิ้มนี่ปรุงด้วยนะจิ้ม อืม เออ อืม เอาปรุงกับข้าว ก็อร่อย อืม อร่อย อันนี้เราก็จะแบบว่าเอาจิ้ม จิ้ม เอากินไม่ถนัด อืม อร่อย กินตั้งแต่สมัยเขาอยู่หน้าเครือสหพัฒน์อะ อืม อืม มาลวกให้อย่างเงี้ย